Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ ความรักนะคะของชาวราศีพิจิกประจำปักแรกเมษายนเนาะสถานการณ์คนโสดคนมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ปักแรก หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเป็นการทำนายโดยรวมนะคะไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะมาดูสถานการณ์แรกค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ความรักของคนโสดทั้งหลาย ชาวราศีพิจิกประจำปักแรกเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย The Empress สามถ้วย แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ความรักของคนโสดช่วงนี้ชาวราศีพิจิก หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนเนี่ยนะคะไฮมองดูว่าตัวคุณเองอ่ะไฮมีความรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้ที่จะจริงจังอะไรกับความรักมากแล้วนะคะ ไม่ได้โฟกัสไปในเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่นะ เออรู้สึกว่าจะเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของครอบครัวซะมากกว่า ครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ คุณให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากกว่าเนาะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการงานก็ตามนะคะ คนโสด คือคุณไม่ได้ที่จะหวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนาะ ช่วงนี้เพราะชีวิตช่วงนี้ก็มีความรู้สึกว่าทุกคนมาพึ่งพาอาศัยเราแล้วมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปคิดถึงใคร ไม่ได้มีเวลาที่จะเอ่อ คิดว่าอยากจะมีแฟนอะไรในช่วงนี้ แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะ มีคนเข้ามาหยดหยอดคุณแล้วเหมือนกันนะ ชาวราศีพิจิก คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว หรือเป็นคนที่ลักษณะค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรา แม้กระทั่งที่คนที่เขาเรียกว่าไงดีอะทำงานค่อนข้างมั่นคง มั่นคงทางด้านการงาน อาจจะเป็นพวกเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการพ่อค้า ผู้บริหารอะไรต่างๆเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็สามารถเป็นผู้นำเราได้นะคะ เขาเริ่มเข้ามาหยิบหยิบหยดหยอดแล้วแล้วเหมือนกันนะ แต่ตัวคุณเองอ่ะรู้สึกเหมือนกับว่าความรักของคุณในช่วงนี้คนโสดทั้งหลายมันรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่นะ มันยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นสักเท่าไหร่ ตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครถามว่ามันเจ็บจากรักเก่าๆมาไหม ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้ไป คิดถึงเรื่องอดีตแล้วอะคิดถึงเรื่องที่จะไปข้างหน้ามากกว่า แล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่า ให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่า แล้วก็มีใครหลายๆคนเข้ามาให้คุณช่วยเหลือ คุณกลายไปเป็นคุณกลายไปเป็นคนที่ไปช่วยเหลือคนอื่นซะมากกว่าเนาะ ความรักของคุณคนที่มาหยอดก็ยังจะแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงดี เฉยๆอยู่ คุณยังไม่ ก็คือคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ก็คุยคุยกันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะสำหรับคนโสดเออมีคนเข้ามาคุยนะคะ ก็ลองแบบคุยคุยกันไปดูเนาะแต่ช่วงนี้ไฮมองดูว่าตัวคุณให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวซะมากกว่า เรื่องของตัวเองซะมากกว่าเรื่องของเพื่อนฝูงที่มีคนเอ่อเพื่อนฝูง ไว้วางใจให้เราเป็นที่ปรึกษาในเรื่องต่างๆนะเรายังมีความสุขกับเรื่องประมาณนี้ซะมากกว่านะคะในช่วงนี้มาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะคนมีคู่ของชาวราศีพิจิกประจำปักแรกเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยหนึ่งถ้วย Wheel of Fortune เก้าเหรียญ สิบไม้เท้าคนมีคู่ช่วงนี้ถือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนาะอาจจะมีอะไรทำด้วยกันใหม่ๆเกิดขึ้นมีอะไรที่คุณสองคนนะคะได้ทำร่วมกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ตามหรือในเรื่องของการได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะไฮมองดูว่าตัวคุณเองกับตัวคู่รักของคุณน่ะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเริ่มเรียนรู้กันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอาจจะมีคู่หลายๆคนเนี่ยเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นอะไรนี่เราไม่เคยได้เห็นในเรื่องของอดีตอะไรอย่างเงี้ยจากแต่ก่อนเราเคยทำงานอยู่ไกลกันก็มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับราศีพิจิกประจำปักแรกอาจจะเป็นผลพวงมาจากในเรื่องของการงานที่หลายๆบริษัทปิดตัวลงหรือว่าหยุดการทำงานลงในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะได้มีโอกาสมาได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ได้เรียนรู้กันมากขึ้นสำหรับคนที่อยู่ไกลกันนะเนาะหรือถ้าคนไม่ได้อยู่ไกลกันคุณเองก็เริ่มเข้าใจเขามากขึ้นเขาเองก็เริ่มเข้าใจคุณมากขึ้นเริ่มเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะจากแต่ก่อนอาจจะมีเรื่องแบบไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆงอนกันแต่มันดูเหมือนว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เข้าใจกันดีซะทีเดียวเลยนะคะเขาเองก็มีข้อเสนอใหม่ๆให้คุณอาจจะเรื่องของ ความเป็นอยู่อะไรประมาณนี้เนาะเขาเริ่มค่อนข้างที่จะตามใจคุณมากขึ้นนะคะแต่บางความรู้สึกตัวคุณเองต้องระวังนิดนึงนะถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขนะชาวราศีพิจิกแต่ตัวคุณเองเหมือนกับว่า คุณมีความรู้สึกหนักอกหนักใจเหมือนกันอะไรที่อยากจะพูดไปอะไรอย่างเงี้ยคุณกลายเป็นว่าคุณเก็บเอาไว้ในใจเนาะได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าคุณไม่ค่อยกล้าที่จะพูดกับเขาออกไปคุณไม่กล้าที่จะบอกเขาในสิ่งที่คุณกำลังเจอปัญหาหรือแม้กระทั่งในสิ่งที่เขาไม่ชอบอ่าโทษทีค่ะในสิ่งที่คุณไม่ชอบและเขาชอบทำแบบเนี้ยเออคุณเองก็ไม่กล้าที่จะบอกเขามันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นว่าไม่อยากจะทะเลาะกันซะมากกว่าเรากลายเป็นว่าเราเก็บความรู้สึกเอาไว้อยู่คนเดียวถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขนะแต่บางครั้งมันรู้สึกแบบมันก็งอนแต่มันไม่กล้าพูดอะไรแบบเนี้ยถ้างอนแล้วไม่กล้าพูดก็ลองบอกบอกไปเลยแล้วกันเนาะเราจะได้ไม่หนักอกหนักใจอยู่คนเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับคู่รักช่วงนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะมีอะไรทำด้วยกันมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมาที่ผ่านมาอาจจะไม่เข้าใจกันช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณนะชาวราศีพิจิกมีอะไรหนักอกหนักใจก็ลองคุยลองปรึกษากันได้เนาะในเรื่องของหนี้สินภาระอะไรต่างๆก็ลองคุยลองเปิดใจคุยในช่วงนี้นะคะดูตัวเขาก็เปิดรับฟังคุณมากขึ้นแล้วตัวคุณก็เปิดรับฟังหัวใจกันมากขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเด้อ มาดูความสัมพันธ์ของคนที่ ความรักที่ยังไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า ว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่อยๆนะคะ Temperance The Hermit อัศวินถือถ้วย แปดไม้เท้าค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของราศีพิจิกที่มียังมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะเนาะไฮมองดูว่าความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ แบบเรื่อยๆ บางครั้งอาจจะมีนิ่งๆไปบ้างเนาะ นิ่งๆหายไปนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องกลัวนะ เขาไม่ได้ไปมีใครนะคะ เขาอาจจะยังอยากจะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง อยากจะเรียนรู้ตัวเองมากขึ้น อยากจะถามหัวใจตัวเองว่ารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็อยากจะเรียนรู้ในตัวคุณไปด้วยภายในเวลาเดียวกันนะนะ ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ยังไม่อยากจะ ไม่อยากจะจู่โจมสักเท่าไหร่อะนะคะ ประมาณนั้นยังนิ่งๆอยู่ตัวคุณเองก็มองเขาอยู่ไกลๆเหมือนกันนะ ราศีพิจิก ซึ่งช่วงนี้ก็คุยกันแบบนานๆทีหายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ถี่เหมือนก่อนนะเนาะ รู้สึกบางครั้งคุณเองก็รู้สึกเบื่อๆเหมือนกันนะ เออ ลอง ลองรักษาระยะความรู้สึกนี้เอาไว้นิดนึงนะ คุณรู้สึกมันมีความแบบเบื่อเบื่อเฉยเฉยทำไมฝ่ายนั้นถึงเงียบไปอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ได้นะ ที่รู้สึกไม่อยากจะคุยกับเขา รู้สึกจะอยากเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่อยากจะคุยกับใคร ไม่พร้อมที่จะคุยกับใครอะไรประมาณนี้นะ และในบางครั้งบางโอกาสนะคะ ตัวคุณเองหรือตัวฝ่ายตรงข้ามคุณเนี่ย ก็อยากจะคุย อยู่ๆก็อยากจะคุย เวลาอยากจะคุยก็มาคุยแบบรวดเร็ว ไม่ได้แบบ หายไปสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วอยากจะกลับมาก็กลับมาหวานกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ไฮมองดูว่าความรักช่วงนี้ของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันก็ยังคงที่จะไม่ชัดเจนอยู่นะ มามาไปไปหายหายคิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไป มาแบบรวดเร็วแล้วไปก็หายนิ่งไปเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวคุณเองก็เหมือนแบบ เออ เหมือนกับว่าเข้าใจความรู้สึกนี้ในระดับหนึ่งอะเออเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ก็เรื่อยๆเหมือนกันก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาซะทีเดียวนะแต่ในเวลาที่เราคุยด้วยกันมันก็เหมือนกับเป็นความคิดใหม่ๆความโรแมนติกความหวานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจะหายไปก็หายไปนิ่งๆนานๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณเองก็ยังอยากจะอยู่คนเดียวเหมือนกันนะอืมยังยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ก็ยังรอดูเวลากันไปอะไรอย่างเงี้ยยังลองเรียนรู้กันไปนะคะช่วงนี้ยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่ตัวคุณเองนั่นแหละก็ยังไม่ชัดเจนแล้วตัวเขาเองก็ยังไม่ชัดเจนมามาไปไปเนาะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนประจำ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนก็ประมาณนี้นะคะถ้าชอบในการทำนายก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮด้วยแล้วกันเนาะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะคะการดูดวงส่วนตัวจะมีความแม่นยำแล้วก็เจาะลึกถึงตัวคุณมากกว่าสำหรับวันนี้ไฮขอบคุณนะคะชาวราศีพิจิกในการติดตามค่ะขอบคุณค่ะ